ครับ ฝั่งโน้นเป็น CEO ครับนำด้วย พี่แว่นนะครับ คู่กับชนกครับ แรกครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะที่เข้ามาชมในเพจไลฟ์สดบางกอกตะกร้อ Official นะครับ คู่นี้จะถึงกี่นาทีเอ่ยนะฮะ CEO จะเจอกันกับ ทางด้านก๊อฟ เมืองกาญจน์แล้วก็ออฟนครปฐมครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ นี่ฮะ ถือว่าเป็นค่ายใหญ่เจอกันครับ สนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับโดยแม่อินขนมครกชาววังครับเปิดสอนสูตรทำขนมครกลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีสาขา1ครับตลาดสำโรงสาขา2ตลาดแบริ่งสนใจติดต่อ ประชาสัมพันธ์และติดต่อทางธุรกิจ099 289 5120ครับ กลับมาสู่เฟรมครับเกมในขณะนี้น่าจะถึงประมาณ2นาที ที่เริ่มทำการแข่งขันนะครับ เกมอยู่หน้าเฟรมตอนนี้ครับฝั่งซ้ายมือครับทางด้านของออฟนครปฐมควงคู่กับก๊อฟเมืองกาญจน์ เจอกับปาแว่นซีโอครับยืนคู่กับนบ ค่ายของซีโอครับ ที่เด็ดเรื่อง ซันแบ็กแหละครับนบคนนี้ นบเป็นคนนครสวรรค์ครับนะฮะ
เรียกว่าเจอกัน
ถือว่าอันตรายเหมือนกัน
กันนะครับ เจ้าก๊อฟจะรับเหลี่ยมก็รู้ฝีมือเจ้านบเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะนบเปิดด้วยหลังเท้าครับ
ที่
ขยมเลยครับจังหวะนี้
แว่นเหมือนกันนะครับ
<laughs> ดึกแล้ว พรุ่งนี้ทำงานนอนครับคุณมิตรมงคลนะนอนก่อนนะครับ สวัสดีคุณมิตรมงคลด้วยนะครับ
ไม่กินฝั่งนี้นะครับมีเตะกันได้ครับ
มี โปรไฟล์นี้คุ้นๆนะฮะคุณมิตรมงคลนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้นๆนะหน้าตา <laughs> ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของคุณมิตรมงคลด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่2-2ครับ ใครเตะกับซีโอครับคือทางด้านของ ขวาสุดคือก๊อฟเมืองกาญจน์แล้วก็ออฟนครปฐมนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟีด เกาะก๊อฟครับจังหวะนี้ ข้ามด้วยฝ่าเท้าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับทางด้านของสนามครับเอาเครื่องดื่มมาให้นะเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มมีเครื่องดื่มชูกำลังมีน้ำนะฮะ ก็ถือว่าบริการอย่างเต็มที่นะครับ บริการอย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปแช่ตู้เย็น <laughs> กินไม่ไหวนะครับ มันเยอะเกิน จังหวะนี้ครับ
สู้ได้นะ 2-3 3-2
แต้มอยู่ที่3-2ครับขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 3 นาที
ไก่
แต้มอยู่ที่4-2ครับ วันนี้คนเยอะนะคนเยอะมาก นี่ฮะโน้มตัวเปิดด้วยแปรครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะจังหวะของนพนครสวรรค์คนนี้ สวัสดีเสถียรโคกสมบัติด้วยนะครับ จันทบุรีชัดเจนขอบคุณครับ นำทางพุ่นแล้วทางเจ้าสนามบนไหนห้อง ครับครับให้มา นี่ฮะอุ้ย มีลูกจังหวะนี้ด้วยครับ สวัสดีไปยังแฟน ขับประจำนะครับคุณสอบุษบาขนส่งครับขอบคุณมากเลยนะครับกาฬสินธุ์ชัดเจนขอบคุณครับ การซันแบ็กของนพ นครสวรรค์เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ แต้มอยู่ที่2-4ครับ พื้นที่ได้ครับ ความหลากหลายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบความหลากหลายเนี่ย น่าจะอยู่ทางด้านฝากฝั่งของ เจ้าหนุ่มเมืองการคนนี้เลยครับก๊อฟเมืองการครับมีการข้ามหัวด้วยนะสลับการข้ามด้วยฝ่าเท้า อยู่ที่เกมรับครับว่าใครจะประคองได้ดีกว่ากัน นี่ฮะโอ้ยมีสวนแปรด้วยครับเอาละครับจังหวัดนพนครสวรรค์ สวัสดีเสียวัดรถยกรถสไลด์ค่ายของบางเลนด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมในเพจบางกอกตะกร้อ Official นะครับ เกมอยู่หน้าเฟรมตอนนี้ครับ CEO เดินสายครับ ประกอบด้วยขวาสุดครับเป็นตัวชงหลัก ทางด้านของเซเว่น CEO ครับยืนคู่กับนพนครสวรรค์ทีเด็ดทางด้านของซันแบ็ก นะครับ แอดมินคืนนี้นอนไหนครับ <laughs> กลับครับกลับไปนอนบ้านนะฮะ คอปแต่ยังคุณธนโชติ คอปนี่ cancel ไปนะฮะ ยกเลิกไป นะครับคอปยกเลิกแผลนะครับไม่สามารถที่จะ มีขัดข้องในการเดินทางมานะครับฝนตก ก็ยกเลิกแผลไปนะครับน่าจะมีครั้งที่2แต้มอยู่ที่2-4ครับ นี่ฮะ อันตรายเหมือนกันนะฮะ เอ็ดการ์ดดาวิดแห่งเมืองไทยครับในวงการเซปักตะกร้อนะฮะ ใส่แว่นตาเตะตะกร้อได้นะครับ จัด super fight กันหลายรอบครับเป็นประธานจัด super fight นะครับทางด้านของเซเว่น CEO สวัสดีคุณกำพงมุ่งดีนะครับ สวัสดีคุณสุปัญญาอีกครั้งหนึ่งด้วย วันที่4ที่5ค่ายบางเลนไปขอนแก่นโอเคขอบคุณครับนะฮะขอบคุณที่ทางด้านของเสี่ยอ้วนให้ข้อมูลนะครับ ถ้าไปค่ายบางเลนไปขอนแก่นน่าจะไปเจอกันกับลูกน้องเก่าหรือเปล่า <laughs> ทางด้านของหนึ่งบางเลนหรือเปล่าไปตามหาหนึ่งบางเลนหรือเปล่าครับ <laughs> สวัสดีเสี่ยอ้วนรถยกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ลูกนี้ครับมาดูคู่นี้กัน นี่ฮะ จังหวะ ง้างเท้าเปิดด้วยแปรขวาไม่ติดนะจังหวะเกมรับ ทางด้านของนพ นครสวรรค์ครับ แต้ม4-3ครับขยับขึ้นมากันที่1แต้มครับ นี่ฮะเอานบตักด้วยหลังเท้าครับ โอ้โหเกมเสิร์ฟ ก็ทางด้านออฟนครปฐมค่อนข้างที่จะกดดันเกมรับเหมือนกันนะฮะ แอดไปขอนแก่นหรือเปล่าไม่ไปนะไม่ไป <laughs>
พอสู้กันได้นะครับ
หนมแปะซ้ายครับ มาครับ หนึ่งต้าเสกอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณข้อมูลทางด้านของเสียรถยกนะครับหัวหน้าค่ายประจำค่ายบางเลนเดินสายครับ ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีมีชัยกลับขึ้นมา ร่ำร่ำรวยๆนะครับ เอาแล้วครับ กลับมาสู่เฟรมเลย เรื่องซันแบ็กวันนี้ เป็นครั้งแรกนะที่เราเปิดเพจเพิ่งเห็น นบนครสวรรค์ซันแบ็กนะฮะ ไม่เคยได้เห็นเลยนะครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกัน แต้ม3-5ครับ ลูกนี้ดูครับ เป็นตะกร้อถนัดซ้ายนะครับ ถ้าไปบอกจะ ได้ส่งค่ารถให้ นี่ฮะอันตรายครับ เกมจังหวะก็ถือว่าใช้ได้อย่างต่อเนื่องครับ เสกหนึ่งพบเก่งบอลมนัส ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกรอชมสนามขอนแก่นติดตามครับสวัสดีอาจารย์วิรัตด้วยนะครับ ทางสกลนคร สกอร์ตอนนี้อยู่ที่4-5ครับ CEO เจอกันกับนครปฐมเดินสายนี่ฮะดูจังหวะนี้นะ เหลี่ยมนี้แลกข้ามนะครับไม่ได้แปรข้ามฟรีนะครับ แลกข้ามระหว่างก๊อฟเมืองกาญจน์แลกข้ามกับทางด้านนพนครสวรรค์นะครับ ก๊อฟเมืองกาญจน์มีความหลากหลายเหมือนกัน ข้ามหัวแปรก็ถือว่าเด็ด ข้ามฝ่าเท้าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% แต่ก็ถือว่าจังหวะโล่งๆนี่ก็ถือว่ากดน้ำหนักได้ตลอด นะครับ แต่สำคัญครับคือหัวใจในเกมรับ นะฮะตัวทำพอๆกันครับไม่ห่างกันมาก นะฮะ หัวใจสำคัญในเกมรับก็คือทางด้านของเสี่ยแว่นCEOครับเป็นตัวรับหลัก รับแลกกันกับทางด้านของ ออฟ นครปฐมนะครับใครจังหวะรับดีกว่ากันเนี่ยก็น่าจะคว้าชัยครับ ในเหลี่ยมนี้ นี่ฮะ ซ้ายมาครับ อุ้ย เล่นหัวไม่เป็นครับจังหวะนี้ก๊อฟครับสอนเชิงเอ้า ข้ามหัวข้ามแปรไม่ค่อยเห็นนะจังหวะ ของเจ้านพ แต้มอยู่ที่5-5ครับ เปิดจังหวะหนึ่งครับ คือยกจังหวะที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ เกมรับของเซเว่นซีโอ นะครับ เกมอยู่นะเฟรมตอนนี้ครับน่าจะยื้อกันประมาณ20 นาทีได้แล้ว สองค่ายใหญ่จะเจอกันครับ CEO ประกอบไปด้วยทางด้านของนายใหญ่ประจำค่าย ของ CEO ครับเสี่ยแว่นยืนอยู่ขวานพนครสวรรค์ยืนอยู่ซ้ายเป็นตัวทีเด็ดทางด้านการซันแบ็กนะครับ เจอกันกับทางด้านก๊อฟเมืองกาญจน์ครับแล้วก็ออฟนครปฐม13 แต้มพอครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามนะครับ แต้มอยู่ที่5 เท่า นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โห เสียงดังมากเลยนะครับ นะฮะ แต้มอยู่ที่ 7-5 ครับ
7-5แล้วนะครับ
อือหือ จังหวะนี้ครับ ระวังให้ดีนะฮะ เกมรับ จังหวะนี้ครับระวังให้ดีครับ ก็เมืองการมีลูก ที่ตามตะกร้อด้วยจังหวะ over net ได้นะครับ จังหวะนี้ ระวังให้ดีครับเกมเสิร์ฟของทางด้านของ ออฟนครปฐมก็ถือว่าเสิร์ฟก่อกวนได้ดีเหมือนกัน สกอร์อยู่ที่6-7ครับ มาเลยครับซันแบ็กกระโดดไม่สูงมากนะเจ้าตัวนี่ฉีกเท้าได้ดี
เข้าใจยุทธเจ้านัดก่อนมาได้วันไหนอ๋อขอถามดูเจ้านัดก่อนมาได้วันไหน
จังหวะนี้ครับมาเลยครับ เสียงเริ่มเสียงดังนะฮะแล้วก็ต้องขอสวัสดีไปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางกอกตะกร้อ Official นะฮะไลฟ์สดหลายคู่เลยครับ
ต้องมานั่งสนองใจเจ้าบ่เอา
ซีโอได้8แต้มครับ8-6นี่ฮะเอาแล้วครับหนมตัวเปิดด้วยหลังเท้าครับซันแบ็กมาหรือไม่เอ้า จังหวะนี้เนี่ย ก็ทำได้เหมือนกันครับจังหวะไล่จังหวะของทางด้านของนพนครสวรรค์ 9-6 ครับห่างเยอะเลย สวัสดีคุณกำพงมุ่งดีนั่นเองครับ อยู่ที่เกมรับนะฮะอยู่ที่เกมรับ เป็นซะส่วนใหญ่นะใครรับได้ดีก็ ถือว่าใช้ได้เลยถือว่าเส้นชัยเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เกมรับเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับแว่นซีโอ 9-6 สนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official เป็นผู้สนับสนุนหลักในการไลฟ์สดในทุกๆครั้ง สนับสนุนโดยร้านแม่อินขนมครกชาววังครับเปิดสอนสูตรขนมครก ลงทุนน้อย ขายง่ายกำไรดีครับสาขา1ตลาดสำโรงสาขา2ตลาดแบริ่งสนใจติดต่อครับ099 289 5120นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับกับสปอนเซอร์หลักผู้ใจดี นี่ฮะ ขวาสุดครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ ไล่คนเดียวนบ <laughs> ขากล้องหลุด <laughs> แต้มอยู่ที่8-9ครับ สุดๆครับจังหวะนี้นี่ฮะ พื้นที่แคบๆนี่ก็เตะได้ครับ ลูกไม่สูงมากก็เตะได้การสวิงข้อเท้าก็ถือว่าใช้ได้ครับจังหวะของนพนครสวรรค์9-8ครับห่างกันที่1แต้ม นี่ฮะ ก็ต้องแบบนี้นะครับถึงจะได้จังหวะได้ครับ จังหวะเกมรับก็ต้องดีฮะ แต้มอยู่ที่8-9ครับ อู้ตั้งด้วยหลังเท้าครับ แต้ม9เท่า ขวาสุดครับ ได้ไหมลูกนี้เอ้าจังหวะตักขึ้นไปง่ายๆเลยครับ นี่ฮะ หล้นมาได้หรือไม่ จังหวะทางด้านการข้ามของ นพนครสวรรค์นี่ซันแบ็กหนักมาแล้วนะครับแต่การเกมรับทางด้านของ ออฟนครปฐมดีมากครับจังหวะเมื่อสักครู่ตักด้วยแปรขึ้นง่ายๆเลย9เท่า นี่ฮะ โดนหัวเน็ตมาอย่างนั้นยังรับได้นะครับ นัดล่าสุดเจ้าตัวในเดียวแปรข้ามฟรีชนะทางด้านป่าวาดเอกมัยด้วยสกอร์13-12นะครับถือว่าสูสีมาก ทีเด็ดเรื่องเสิร์ฟแปรแล้วครับ9เท่า นี่ฮะ เปิดอย่างนี้ฮะ มีซันแบ็กแค่นี้หรือเปล่าน่าจะมีครึ่งรอบหรือเต็มรอบหรือเปล่าเอ่ยจังหวะของนบซันแบ็กคนนี้9 เท่าครับ นี่ขอมาเสิร์ฟบ้างครับ ก๊อฟครับเอาแล้วครับนบมองทันแล้วครับ โอ้ยมีสะบัดข้อด้วย ก๊อฟครับนบคนเดียวไล่คนเดียวเสียแว่นครับ ข้ามหัวไม่เป็นนะดูแล้ว โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โห แต้มอยู่ที่9 เท่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนครปฐม นี่ฮะ โอ้โหเกมเปิด เอาแล้วครับ สมาธิเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ฉีกมานำห่างกันที่1 แต้มครับนครปฐมก๊อฟและออฟ ค่ายของนครปฐมและกาญจนบุรีครับ นำห่างเสือแว่นค่ายของCEOกันที่1 แต้ม สกอร์ตอนนี้อยู่ที่10-9ครับ แต้มอยู่ที่10-9ห่างที่1 แต้มนะครับอันตรายเหมือนกันนะฮะนั่นนะ นี่ฮะจังหวะนี้ครับผมต้องยอมรับด้วยว่าประมาทไม่ได้นะครับ11-9ครับ เอาแล้วครับ นี่ฮะคือจังหวะปัญหาอีกแล้วนะครับขอดู challenge นะฮะ เกมกำลังมันกำลังบู๊กันช่วงปลายเกมครับนะฮะ ก๊อฟเมืองกาญ ควงคู่กับทางด้านออฟนครปฐมเจอกันกับค่ายของเสือแว่นCEOครับ ประกอบไปด้วยเสือแว่นครับยืนคู่กับทางด้านของนบนครสวรรค์หรือนบซันแบ็ก ค่ายของCEOครับ เกมค่อนข้างที่จะมีปัญหาช่วงลูกเสิร์ฟช่วงปลายเกม จังหวะเมื่อสักครู่เกิดข้อพิพาทว่าลูกลงหรือลูกออกนะครับ ไม่ว่ากันครับสามารถตรวจสอบกันได้ขณะที่ทำการแข่งขันไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับเราต้องบอกว่าทางด้านของสนามเพชรเกษม68แห่งนี้ มีกล้อง challenge ทั้งหมด4ตัว4มุม ในการตรวจสอบว่าลูกลงลูกออก ทุกกรณีนะครับ สนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับผ่านเพจเป็นกำลังใจนะครับโดยแม่อินขนมครกชาววัง เปิดสอนทำสูตรขนมครก ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีสาขา1ครับตลาดสำโรงสาขา2ตลาดแบริ่ง สนใจติดต่อครับ099 289 5120 ครับเป็นผู้สนับสนุนหลักในการไลฟ์สดในทุกๆครั้งผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official นะครับ เกมอยู่หน้าเฟรมตัวนี้ฮะกำลังเกิดข้อพิพาทและมีปัญหาทางด้านเกมเสิร์ฟว่าลูกออกหรือลูกลงนะฮะทางด้านแอดมินก็เป็นกลางแล้วครับไม่ตัดสิน นะฮะไม่รู้ว่าลงหรือออกนะครับปล่อยให้ทางคณะกรรมการ และตัวแทนทางด้านของคู่แข่งขันในแต่ละครั้งมาตกลงปรงใจกันครับมาดูกล้องด้วยกัน กลับเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าในการดูกล้องของสนามเพชรเกษม68อย่างนี้ นะฮะ ดูจากทางด้านสมาร์ทโฟนนะครับ นะฮะแตกต่างทาง จากดูของทางของสนามเพชร สนามพุทธบูชาซอย39นะครับ ซึ่งดูทาง ทีวีนะครับ เอาละครับ ในเมื่อตกลงกันได้แล้ว แต้มเดียวเกมครับ12-9เกมหรือไม่เกม นี่ฮะต้องระวังให้ดีนะครับ ต้องพยายามที่จะปิดเกมให้ได้นะครับออฟนครปฐมด้วยลูกเสิร์ฟ9-12ครับ มันช่วงปลายเกมครับ ออฟครับ เนี่ย ตักขึ้นง่ายๆครับลูกนี้ นี่ฮะเอา โอ้จังหวะมันไม่ได้ครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับ ทางด้านเซเว่นซีโอถึงกับโวยแล้วครับจังหวะมันไม่ได้ครับ เอาละครับเกมหรือไม่เกมครับออฟนครปฐมครับเกมเสิร์ฟ แต้ม 12-9เกมหรือไม่เกม นี่ฮะขยับตัวมาง่ายๆครับ โอ้ยไปไหนเหรอลูกนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับทางด้านเสี่ยแว่นCEOครับพลิกแพ้ ทางด้านออฟนครปฐมและก็เมืองกาญจน์ด้วยสกอร์ 13-9คว้าเงินรางวัลช่วงปลายเกมไปครองครับ ขอบคุณการสนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้ นะฮะผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official นะครับ เราพักสัญญาณกันสักครู่นะฮะ แล้วเรากลับมาใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ